สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของโด่งบันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel นะครับ เรื่องราวของความรักอมตะ ตำนานของรักที่อมตะ ของสามมุกกับแสน ที่ศาลเจ้า แม่สามมุก และศาลเจ้าพ่อแสน ณ บางแสนจังหวัดชลบุรี วันนี้เรานำเสนอเรื่องนี้บันทึกไว้เพื่อให้เห็นถึงคุณค่าของความรักของชายหนุ่มและหญิงสาวคู่หนึ่ง ซึ่งยังคงอมตะจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ใครอยากจะให้ทีมงานของเรานะครับ ได้นำเรื่องราวดีๆมานำเสนออย่างนี้เพื่อเพิ่มกำลังใจให้กับทีมงานเรา กด Subscribe จะกราบขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับ กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเตือนเรื่องของมีอะไรเป็นเรื่องใหม่ประเด็นใหม่มาบันทึกเอาไว้จะได้ทราบกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ วันนี้เรื่องราวของตำนานรักอมตะของสามมุกกับแสน ถ้าพูดถึงเขาสามมุก แน่นอนผมเชื่อว่าคนไทยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ต้องเคยมาเที่ยวสักครั้งหนึ่งนะในชีวิต เป็นเนินเขาที่มีความสูงประมาณ สี่สิบห้า เมตรครับ อยู่กึ่งกลางระหว่างบ้านอ่างศิลาและหาดบางแสน ในอำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี เชิงเขาเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าแม่เขาสามมุก เขาสามมุกปรากฏเป็นสัญลักษณ์ในดวงตราประจำจังหวัดชลบุรีด้วยนะครับ และชื่อสามมุกปรากฏในตำนานที่เรื่องเล่ามาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ว่ามีหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อว่าสาวมุก เป็นหญิงสาวสวยชาวเมืองบางปลาสร้อย ผู้กำพร้าบิดามารดา อาศัยอยู่กับยายที่กระท่อมเชิงเขาสามมุกแห่งนี้ ต่อมาสาวมุกได้พบรักกับแสน บุตรของกำนันบ่าย เศรษฐีแห่งบ้านหินอ่างศิลา ทั้งสองต่างสัญญาว่าจะรักกันชั่วนิรันดร แต่ฝ่ายกำนันบ่ายได้กีดกันความรักของทั้งคู่ สาวมุกจึงได้ตัดสินใจกระโดดหน้าผา ภายหลังชื่อสาวมุกได้เพี้ยนมาเป็นสามมุกครับ เชื่อนะครับว่าหลายคนได้มีโอกาสไปเที่ยวหาดบางแสน แวะดูลิงที่เขาสามมุก กินอาหารทะเลอร่อยอร่อย ก่อนที่จะเดินทางกลับบ้าน ซื้อข้าวซื้อของที่ระลึกขนมขนม กลับไปฝากคนที่กรุงเทพหรือที่จังหวัดต่างๆ ที่แต่ละคนเดินทางมากัน หลายคนก็อาจจะไม่รู้ที่มาของตำนานรักอมตะอันลือลั่นที่เล่าขานกันมารุ่นต่อรุ่นของคนชลบุรีนะครับ ดังนั้นโด่งบันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel จึงจะได้นำมาบันทึกไว้ในครั้งนี้ด้วย โดยตามตำนานนั้นนะครับ ได้เล่าเอาไว้ว่า เมื่อปลายรัชสมัยของกรุงศรีอยุธยานั้น ทะเลบางแสนและเขาสามมุกนั้น ยังไม่มีชื่อปรากฏ มีเพียงแต่ตำบลอ่างหิน ซึ่งปัจจุบันก็คือตำบลอ่างศิลา มีเจ้าของโป๊ะหรือที่ชาวบ้านรู้จักกันในนามกำนันบ่าย มีลูกชายชื่อว่าแสน และห่างออกไปจากตำบลอ่างหิน มียายและหลานสาวอาศัยอยู่ด้วยกันสองคน หลานสาวมีชื่อว่าสาวมุก อาศัยอยู่ที่เมืองบางปลาสร้อย และแน่นอนครับ เมื่อบิดามารดาเสียชีวิตลง สาวมุกก็ได้มาอาศัยอยู่กับยายจนกระทั่งโต สาวมุกมักจะชอบมานั่งเล่น ดูหนุ่มสาวรวมทั้งเด็กๆที่มาเล่นว่าวอยู่ริมเชิงเขาเป็นประจำ และมีเพื่อนที่คอยหยอกเย้าล้อเล่นกัน ก็คือลิงป่าที่ลงมาจากเขาแถวนั้นอยู่เป็นประจำ ขณะที่สาวมุกกำลังนั่งเล่นอยู่ ก็มีว่าวตัวหนึ่งได้ขาดลอยลงมาตกอยู่ตรงหน้าเธอ เธอจึงได้เก็บว่าวตัวนั้นเอาไว้ โดยแสน หนุ่มแสนได้วิ่งตามว่าวที่ขาดลอยมา ซึ่งทำให้แสนกับสามมุกเนี่ยได้รู้จักกัน แล้วก็ได้มอบว่าวตัวนั้นไว้ให้กับสามมุกไว้เป็นที่ระลึก หลังจากนั้นนะครับ ทั้งสามมุกและแสนก็ได้พบปะกันเรื่อยมา จนเกิดเป็นความรักขึ้นในใจของทั้งหนุ่มและสาวคู่นี้ เมื่อความรักสุกงอม ทั้งสองก็ได้สาบานต่อหน้าขุนเขาแห่งนี้ว่า ทั้งสองจะครองรักกันชั่วนิจนิรันดร หากใครผิดต่อคำสาบานนี้ จะต้องมากระโดดหน้าผานี้ตายตามกัน โดยแสนได้มอบแหวนวงหนึ่งไว้ให้กับสามมุก เมื่อกำนันบ่ายทราบเรื่องเข้า ก็เกิดความไม่พอใจ โดยแสนได้ขอร้องผู้เป็นพ่อให้ไปสู่ขอหญิงสาวที่ตนเองรัก แต่เหตุนี้ยิ่งทำให้กำนันบ่ายไม่พอใจมากขึ้น จึงกักบริเวณแสนเอาไว้ ทำให้ทั้งสองไม่ได้พบกัน และในที่สุดกำนันบ่ายก็ได้ไปสู่ขอลูกสาวคนที่ทำโป๊ะให้กับแสน และได้กำหนดพิธีแต่งงานขึ้น ข่าวนี้ได้แพร่กระจายไปถึงหูของสามมุก กระทั่งวันแต่งงานของแสนมาถึง เมื่อแขกเริ่มทยอยเข้ามารดน้ำสังอวยพรให้แก่คู่บ่าวสาว แสนได้ก้มหน้านิ่ง กระทั่งมีน้ำสังที่หลั่งรดลงมาพร้อมแหวนที่แสนจำได้เป็นอย่างดี ว่าแหวนวงนี้เป็นของสามมุขที่ตนได้ให้ไว้ เมื่อแสนเงยหน้าขึ้นมาก็เห็นสามมุขวิ่งออกไปแล้ว ทั้งนี้ แสนได้นึกถึงคำสาบานที่ได้เคยให้ไว้แก่กัน จึงได้รีบวิ่งไปที่เชิงเขา แต่ก็ปรากฏว่าสามมุขได้ขึ้นไปบนหน้าผาแห่งนั้น และได้กระโดดลงมาจากหน้าผาเสียชีวิต เมื่อแสนเห็นเช่นนั้น จึงตัดสินใจกระโดดตามคนรักลงไป ชาวบ้านต่างพากันเศร้าสลดใจเป็นยิ่งนัก ต่างพากันสาปแช่งกำนันบ่าย หลังจากนั้น กำนันบ่ายได้นำถ้วยชามและสิ่งของต่างๆ มาไว้ในถ้ำตรงหน้าผาแห่งนั้น และได้ตั้งชื่อภูเขาลูกนี้ว่าเขาสามมุข และส่วนชายหาดที่ติดกัน เขาก็ให้ชื่อว่าหาดบางแสน เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความรักของคนทั้งสอง จนถึงปัจจุบันนี้ ชาวบ้านแถวนั้นพากันเล่าว่า ตอนกลางคืนจะเห็นร่างหญิงสาวยืนอยู่ตรงหน้าผานั้น จึงได้ช่วยกันสร้างศาลนี้ขึ้น เพื่อเป็นที่สิงสถิตและเป็นที่เคารพสักการะแก่ชาวบ้านและชาวประมง เมื่อเวลาจะออกทะเลไปหาปลา ชาวประมงมักจะจุดประทัดบนบานขอให้ได้ปลากลับมาเต็มลำเรือ และอย่าได้ต้องเจอกับลมพายุ แต่เมื่อเจอลมพายุกลางทะเลแล้ว ยิ่งต้องจุดธูปบนเจ้าแม่สามมุข ให้รอดปลอดภัยจากอันตราย แล้วก็สำฤทธิ์ผลเรื่อยมา ชาวบ้านที่ศรัทธาจะเขียนว่าวเพื่อขอพรกับเจ้าแม่สามมุข อย่างไรก็ตามคนท้องถิ่นในชลบุรีก่อนจะออกหาปลามักจะเซ่นไหว้ศาลเจ้าแม่สามมุขด้วยมะพร้าวอ่อน ขนมเปี๊ยะ และผลไม้ ส่วนแม่ค้านั้นจะบนบานเป็นมะพร้าวอ่อน ขนมครก ว่าว พวงมาลัย ผลไม้ ก็สำฤทธิ์ผลเรื่อยมา หากเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการบนไม่ให้โดนเกณฑ์ทหาร เรื่องขายที่ดินและเรื่องสำคัญต่างๆมักจะบนบานโดยการบนบวชก็มี หรือบนเป็ดบนไก่หัวหมู บนหนังกลางแปลงก็มี ละครรำก็มี ทั้งนี้ เคยมีคนที่เขาสามมุขนี้เป็นคนที่ยากจน มาจุดธูปขอไม่ให้โดนทหารว่า หากจับได้ใบดำจะแก้บนโดยการเดินจากที่ว่าการอำเภอเมืองชลบุรี มากราบไหว้เจ้าแม่สามมุข ก็สำเร็จมาแล้ว สิ่งที่บนเจ้าแม่สามมุข ที่บนควบคู่กันมากับสิ่งอื่นก็คือมะพร้าวอ่อน ว่าว พวงมาลัย หรือการฉายภาพยนตร์ ลิเก ลิงที่อาศัยบริเวณเขาสามมุข ที่มีมาแต่โบราณกาลนั้น หากมีใครมารังแกลิง หรือมาจับลิงไปมักจะล้มป่วย จะเกิดอาเพศต่างๆ เดือดร้อนกันไปทั้งครอบครัว เล่ากันว่า มีผู้มาจับลิงที่เขาสามมุขไปเพื่อประโยชน์อันใดไม่ทราบ แต่พอไม่กี่วันต่อมาก็ต้องนำลิงมาคืนให้ทางศาล ดังนั้นหากใครที่มาเที่ยวดูลิงที่เขาสามมุข คิดจะจับลิงไปโดย คิดว่าไม่มีใครรู้ โปรดจงตระหนัก เพราะว่าหากท่านจับลิงไปแล้ว แล้วนำกลับมาคืน ลิงจะเข้าฝูงได้ยากมาก จะต้องนำมาเลี้ยงไว้ที่ศาลก่อน เพื่อให้ลิงทั้งฝูงมาเล่นด้วยจนมีกลิ่นเดียวกัน จึงนำไปเข้าฝูงได้ หากท่านนำมาปล่อย ลิงทั้งฝูงจะรุมกัดจนตาย นั่นคือข้อมูลสำหรับผู้ที่เป็นนักท่องเที่ยว โดยคนท้องถิ่นที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น ได้สังเกตและได้ฝากเตือนเอาไว้ จากบันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel ขอชื่นชมในเรื่องของความรักที่มั่นคงของสามมุขและแสน แต่ความรักนั้น เป็นเรื่องสำคัญและเรื่องละเอียดอ่อน อย่างไรก็แล้วแต่ในยุคปัจจุบันนี้ เราจะพูดเจรจากันด้วยเหตุและผล ว่าเราจะหาทางออกกันอย่างไร ที่ไม่ต้องทำให้เกิดการสูญเสีย นั้นจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เมื่อคนเราเป็นคู่กันแล้ว ก็จะไม่แคล้วกัน หากมีสิ่งใดที่จะต้องพลัดพราก ก็ขอให้พลัดพรากกันด้วยการจากเป็น และยังคงเป็นเพื่อนกัน เป็นกัลยาณมิตรกัน ความรักที่มีอยู่นั้นก็ขอให้เป็นความปรารถนาดีต่อกันที่ยังคงอยู่ ต่างฝ่ายต่างอาจจะแยกไปมีครอบครัว แล้วความรักจากแบบคู่รักให้กลายมาเป็นความรักที่ปรารถนาดีต่อกัน เหมือนเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกัน นั่นแหละน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดในยุคปัจจุบันนี้ และอย่าลืมนะครับ ใครที่อยากให้ทีมงานของเราบันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel นำเรื่องราวดีๆมาเป็นข้อคิดเตือนใจกัน กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราจะกราบขอบพระคุณอย่างมาก แล้วพบกันครั้งหน้ากับเรื่องราวดีๆที่โด่งบันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel จะนำมาฝากกัน สวัสดีครับ